สวัสดีครับชาว YouTube พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องจีระศักดิ์ ดั้มซิ่งนะครับผม วันนี้เราจะมา เปรียบเทียบ เครื่องตัดหญ้ากันครับระหว่างเครื่องเล็กกับเครื่องใหญ่ ไม่ได้เปรียบเทียบความแรงนะครับแต่ว่า เปรียบเทียบเสียงกับน้ำหนักนะครับ น้ำหนักตัวนี้ก็เบาอยู่แล้วแหละตัวนี้ก็จะหนักอยู่แล้ว แต่ว่าเรารู้กันอยู่แล้วครับเบากับหนัก ผมจะมาฟังเสียงครับ ซึ่งก็ ผมก็ไม่รู้ว่าเสียงนี้จะดังเหมือนอย่างนี้หรือเปล่า ว่าเสียงนี้จะดัง เบากว่าอันนี้แหลมกว่าหรือว่าอันนี้จะเบากว่าอันนี้แหลมกว่าครับต้องมาลองดูครับว่า เครื่องตัวไหนมันจะดังแบบไหนครับ ก็จริงๆแล้วเครื่องสองจังหวะมันจะดังคล้ายๆกันครับแต่ว่าตัวเล็กกับตัวใหญ่มันจะดังเหมือนกันหรือเปล่า ครับ ก็ยังไม่เคยได้ยินนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสตาร์ท ฟังเสียง ตัวเล็กก่อนนะครับว่ามันจะดังแบบไหนครับ แล้วเราก็จะดับไว้ แล้วก็มาฟังเสียงตัวใหญ่นะครับผม ว่ามันจะดังแบบไหนครับ อันนี้ตัวนี้นี่ การใช้งานนี่อึดอยู่แล้วนะครับ ทนนาน ใช้ได้ยาวๆครับแต่ตัวนี้ต้อง ใช้นานๆไม่ดีครับเพราะเครื่องมันเล็กก็ใช้นิดๆหน่อยๆก็พักก่อน แล้วก็ ทำงานใหม่ อันนี้ยาวๆเลย เพราะเครื่องมันใหญ่ครับ นี่เครื่องเล็กครับแต่ว่าน้ำหนักเบาสบาย งานน้อยๆตัดตามบ้าน ในสวนในบ้านนี่ ได้ครับแต่ว่าเอางานหนักๆเลยนี่ อาจต้องพักก่อนนะครับนี่ยิงยาวครับ เครื่องใหญ่แบกน้ำหนักหน่อย เอามาฟังเสียงตัวเล็กกันก่อนนะครับผมว่าเสียงมันจะดังประมาณไหนครับ มันจะดังเสียงเหมือนเครื่องใหญ่หรือเปล่าครับมาฟังกันเลยครับผม ก็ตัวเล็กก็จะดังประมาณนี้นะครับผม ก็ไม่อยากสตาร์ทนานนะครับเดี๋ยว จะเสียงดังมากกว่านี้ครับเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องใหญ่ครับ มันจะดังประมาณไหนครับ มาฟังกันเลยครับผม เป็นไงครับเพื่อนๆพอจะแยกเสียงออกไหมครับผม ผมว่า อันนี้จะดังแม่นแม่นแม่นนะครับ อันนี้จะดังพ้นพ้นพ้นนะครับ เสียงจะต่างกันนะครับ อันนี้จะดังแน่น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 อันนี้จะดังพ้นพ้นพ้นนะครับ เสียงมันจะเป็นอย่างนี้ครับ ผมก็เพิ่งสังเกตตอนนี้นะครับ วันนี้นะครับ ก็ เสียงมันจะต่างกันนิดนึงนะครับผม อันนี้จะออกแหลมๆหน่อยครับ อันนี้จะออกม่อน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 นะครับนี่เป็นแป้นเป็นแป้นครับ มันจะดังประมาณนี้นะครับ เสียงเครื่องตัดหญ้า ความเร็วรอบนี่น่าจะตัวนี้น่าจะเร็วนะครับ ผมว่านะ อันนี้น่าจะเรื่อยๆครับ แต่ว่ารอบจัดอยู่แล้วครับสองจังหวะ แต่ว่าตัวเล็กจะจัดกว่านะ นี่อันนี้คิดเอาเองนะครับผม ยัง ใครเคยใช้ก็ คอมเมนต์ได้นะครับผม สำหรับเสียงนี่ จัดจ้านทั้งคู่ครับ แต่นี่จะนุ่มๆกว่าหน่อยครับ นิดนึง อันนี้จะออกแหลมๆแม่นๆหน่อยครับ ก็มาลองเสียงนิดนึงครับวันนี้ ไม่มี ก็งานซ่อมก็ซ่อมไปหมดแล้วครับวันนี้เปลี่ยนชุดครับ ชุดโปรเกน ซีลคอเวียงเปลี่ยนเลยครับ พอมาที่แรกนี่สตาร์ทยากมาก เลยเปลี่ยนชุดใหญ่เลย อันนี้เปลี่ยนแหวนลูกสูบครับตัวนี้เคยลงคลิปไปแล้วครับ ลงคลิปไปแล้ว ครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเครื่องตัดหญ้า เล็กกับใหญ่ครับ เสียงตัวไหน หวานเสียงตัวไหนทุ่มกว่ากันก็ เป็นการลองกันแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็คงจะรู้นะครับเสียงอะไรเป็นยังไงครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผม